3 เคล็ดลับแก้ปัญหาฝ้าจากการทำงานหน้าจอ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องของแสงจากจอมือถือค่ะ หรือว่าแสงจากจอคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตโน้ตบุ๊กทั้งหลาย รู้ไหมคะว่าอันนี้ก็เรียกว่าภัยเงียบเช่นกัน บางทีเนี่ยเรามัวแต่ระวังเรื่องของแสงแดด แสง UV ที่อยู่ข้างนอก แต่เราเนี่ยยุคนี้ทำงาน work from home หรือว่าต้องเรียนออนไลน์ อยู่แต่หน้าคอม บางครั้งเนี่ยขาดความระมัดระวัง เพราะเราเห็นว่าแสงพวกนี้เราก็ใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว แต่มันคือภัยเงียบ เพราะแสงสีฟ้าจากจอมือถือหรือว่าอุปกรณ์ไอทีทั้งหลายเนี่ยส่งผลทำให้เกิดฝ้าได้ทำให้หน้าหมองคล้ำได้ทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยได้ ลองสังเกตดูว่าเรานั่งอยู่หน้าคอมใช้มือถือนี่แหละ อยู่เป็นเวลาเป็นเดือนๆบางคนหลายเดือนละ บางคนร่วมปี สังเกตไหมคะทำไมฝ้าเข้มขึ้น ทำไมหน้าดูคล้ำ และบางทีเนี่ยหน้าดำกว่าคออีก วิธีแก้มีค่ะ วันนี้เราจะให้เคล็ดลับนะคะ ข้อแรกต้องทาครีมกันแดด ถึงเราจะอยู่บ้านแบบนี้แต่ว่าใช้อุปกรณ์ IT เราก็จะต้องทาครีมกันแดด เลือกไปเลย SPF 50 PA บวกบวกบวก ก็จะกันได้ทั้ง UVA UVB แล้วก็แสงสีฟ้า เลือกทาก็คือเราต้องทาแต่เช้าตื่นขึ้นมาเนี่ย เราก็ใช้ชีวิตวนเวียนอยู่แล้วกับเรื่องของแสงจอเนี่ยมันวนเวียนอยู่ตั้งแต่เช้าที่เราตื่นมาจนกระทั่งเข้านอน ก็ควรทาและก็ทาปริมาณที่ถูกต้องแบบครีมนะคะ 2 ข้อนิ้วชี้แบบนี้ วิธีทาของเกดคือแบ่งทาทีละครึ่ง คือ 1 ข้อนิ้วทารอบแรก อีก 1 ข้อนิ้วทาทับตามเป็นเกราะคุ้มกัน 2 ชั้นค่ะ แล้วก็วิธีทาแบบนี้สำหรับครีม ถ้าเกิดคุณใช้ครีมกันแดดชนิดน้ำ บีบไปเลยเหรียญ10 วงเท่าเหรียญ10 2 วงนะคะ วงแรกก็ทารอบใบหน้ารอบแรก อีก1วงก็ทาทับตามเช่นกันคอเราก็อย่าลืมด้วย ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะต้องอยู่หน้าจอคอมเป็นประจำ เราก็อยากจะเนียนอยากจะขาวใสทั่วนะคะ ก็ทาให้มันทั่ว เคล็ดลับข้อที่2ค่ะ ทาแล้วอย่าลืมทาครีมกันแดดซ้ำด้วยค่ะ ทุก 2-3 ชั่วโมง เพราะคนที่เป็นฝ้าไปแล้ว อันนี้โอกาสเสี่ยง ถ้าเกิดว่าคุณทารอบเดียวมันก็ไม่ได้ปกป้องคุ้มครองตลอดวัน ก็ทาทับทาซ้ำในระหว่างวันด้วยทุก 2-3 ชั่วโมงค่ะ 3 นะคะ แสงจอต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจอมือถือหรือว่าจอโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ ลดแสงลง ปรับแสงลงอย่าให้มันจ้ามาก เพราะบางทีเนี่ยด้วยความที่เราเผลอปรับแสงเต็มที่แล้วก็ลืมลดอยู่อย่างนั้นทั้งวันทำให้หน้าคล้ำได้ วันนี้ก็อยากจะแนะนำนะคะสำหรับใครที่ตามหานี่เลย BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม และถ้าเป็นฝ้าไปแล้วใช้เซ